สวัสดีครับแฟนๆ KANGHOH Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วกับ อี พี นี้นะครับ เราก็จะพาทุกท่านนะครับ มาเที่ยวชมในมชมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ดูบรรยากาศปัจจุบันนี้นะครับ ว่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ จะมีบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ โดยการเราจะเอามอเตอร์ไซค์เนี่ย แว้นวนรอบๆมชเลยครับ ให้ทุกท่านได้ชมเนาะ ไปติดตามในคลิปเลยครับผม
สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็เริ่มต้นกันที่สนามกีฬาเนาะบริเวณสนามกีฬานะครับ ก็ผ่านไปทาง หอนาฬิกานะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นสระว่ายน้ำรุจิรวงศ์นะครับ ด้านซ้ายก็เป็นคณะศึกษาศาสตร์ เลยไปอีกนิดก็ จะเป็น โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับอยู่ด้านซ้ายมือด้านขวาก็จะเป็นสนามบาสนะครับแล้วก็ หอพักนักศึกษานะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นหอนาฬิกานะครับ แลนด์มาร์คของมชเนาะ และด้านหลังก็เป็นวิวดอยสุเทพนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับมชช่วงนี้บางส่วนก็เรียนออนไลน์นะครับก็บรรยากาศก็จะ เงียบๆนิดนึงแต่ก็ยังมีนักศึกษาบางส่วนนะครับเข้ามา เรียนมาทำกิจกรรมกันเนาะนะครับ นะฮะผ่าน ด้านหน้าคณะวิศวะนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะวนให้ดูบรรยากาศ ไปเรื่อยๆนะครับมชก็ร่มรื่นครับมีต้นไม้ใบหญ้าปลูก สองข้างทางทั่วไปนะครับสวยงาม นะครับ ตอนนี้เราก็จะเลี้ยวไปทาง ตลาดฝายหิน นะครับสองข้างนี้ก็เป็นหอพัก ตอนนี้ก็เริ่มมีการปรับปรุงสร้างหอพักใหม่นะครับด้านซ้ายมือนี่ก็ สร้างหอพักใหม่มชก็มีการปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับตาม กาลเวลา เนี่ยครับอย่างข้างหน้านี้ก็เป็น ศูนย์อาหารแห่งใหม่ เพิ่งสร้างเสร็จสักปีหนึ่งเนี่ยนะครับข้างในก็มีร้านอาหารอร่อยๆหลายร้าน สร้างขึ้นมาก็เพื่อแบ่งเบาภาระของอมชนะครับ แต่อมชก็ยังคงมีอยู่นะครับอาหารอร่อยและถูกเหมือนเดิม นะครับผ่านมาตรงนี้ก็ เข้าสู่โซนของตลาดฝายหิน ตลาดฝายหินก็เป็นตลาดอาหาร ช่วงตอนเย็นนะครับ มีอาหารหลากหลาย ที่ขึ้นชื่อก็สลัดฝายหินเนาะ แล้วก็ของกินอื่นๆนะครับขวัญใจชาวมช นี่ฮะก็เริ่มกลับมาเปิดให้บริการหลังจากที่ก็ปิดหนีโควิดไปช่วงหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เริ่มกลับมามีบรรยากาศ คึกคัก ตอนนี้ก็ผ่านไปด้านหน้าก็ จะเข้าสู่ โซนของอ่างเก็บน้ำตาดชมพูนะครับเป็นอ่างที่ ขุดขึ้นมาใหม่ ขุดขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อเพื่อเป็นเป็นที่สำรองน้ำควบคู่กับอ่างแก้วนะครับเนี่ย อ่างตาดชมพูก็ยามเย็นเนี่ยบรรยากาศดีมากครับ มี คนออกมา ออกกำลังกายกันนะครับทั้งประชาชนแล้วก็นักศึกษานะครับมานั่งชมวิวกัน นะครับ ต่อไปก็นะฮะเราก็มุ่งหน้าไปสู่อ่างแก้วนะครับซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกันอ่างแก้วก็เป็นอ่างเก็บน้ำที่อยู่คู่กับมช.มาตั้งแต่เริ่มแรก ถ้าด้านขวามือนี่เป็นคณะมนุษยศาสตร์นะครับ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆ นะครับมีการพัฒนาทำถนนตัดอะไรใหม่ก็สวยงามข้างๆนี้ด้านข้างขวามือนี่ก็เป็นโรงอาหารคณะมนุษย์นะครับ สมัยก่อนก็มานั่งทานอาหารพร้อมชม สาวๆเนาะครับผม สาวคณะมนุษย์สวยงามน่ารัก นะฮะด้านซ้ายก็จะเป็น อ่างแก้วนะครับอ่างแก้วก็ ช่วงนี้ก็สวยงามครับมีการทำทางเดินมี อะไรต่างๆให้สามารถมาพักผ่อนหย่อนใจออกกำลังกายนั่งชมวิวกันไปนะครับตรงนี้ สวยงามครับยามเย็นก็ คึกคักทีเดียวนะครับ สำหรับด้านขวามือ ลงข้างล่างไปเนี่ยก็เขาเรียกลานควายยิ้มนะครับแต่ตอนนี้ก็มีคนเอาสุนัขนะครับเอาหมามาวิ่งเล่นมาทำกิจกรรมกันตรงนี้ครับ อาจจะเรียกว่ากลายเป็นลานสุนัขยิ้มหรือหมายิ้มไปได้นะครับเพราะว่าไม่ไม่พบควายนะมีแต่หมาครับผม นี่ฮะก็แต่ละคนก็ มาพักผ่อนกันครับ ชมวิวกันนั่งเล่นเพลินๆนะครับ แต่ละกลุ่มก็เว้นระยะห่างกันพอสมควรครับ นะครับต่อไปเราก็วนไป โซนด้านหน้านะครับด้านหน้ามช.นะครับเลี้ยวขวาไปนี่เราก็จะเข้าสู่ด้านหน้ามช.นะฮะยามเย็น บรรยากาศก็ค่อนข้างคึกคักเนาะคนมาทำกิจกรรม กันที่อ่างแก้ว นะครับ นี่ฮะรถติดกัน พอสมควรเลยทีเดียว นะฮะ นะครับพอพอมาถึงตรงจุดนี้ก็จะ ไปหน้ามอนะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายวนให้ดูบรรยากาศด้าน ทางเข้า หลักของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ นะฮะ ส่วนขวามือนี้ก็เป็นศาลาธรรม นะครับเราเราจะ ไปดูทางเข้านะครับ ซ้ายมือนี้เป็นศาลาอ่างแก้วนะฮะสถานที่ที่ใช้ รับปริญญาสมัยก่อนเนาะแต่ก็เลิกใช้มาหลายสิบปีละ ครับนี่ฮะก็เป็นถนนหลักที่เข้าสู่มช.ด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราจะวนกลับตรงนี้ วนกลับเข้าไปในตัวมช.อีกครั้ง นะครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับมีต้นไม้ใหญ่สองข้างทางสวยงามครับ ด้านหน้าจะเป็น ศาลาธรรมนะครับแล้วก็ศาลพระภูมิประจำมช.นะครับ ใครใครเมื่อก่อนเนี่ยใครอยากจะเอ็นติดมช.จะต้องมาไหว้ศาลพระภูมิตรงนี้ นะฮะก็มีบางส่วนสมหวังบางส่วนก็ผิดหวังเป็นธรรมดาเนาะครับผม พระภูมิท่านคง ช่วยทุกคนไม่ได้ <laughs> นะครับส่วนซ้ายก็เป็นสนาม ฟุตบอลหรือสนามรักบี้ใช่ไหมครับสนามรักบี้เนาะหลายๆคนก็มาวิ่งกัน นะฮะมช.ปัจจุบันก็ ใช้ทำกิจกรรมหลากหลายนะครับ นะครับด้านด้านซ้ายมือสักครู่เมื่อกี้ก็เป็นสำนักงานอธิการบดี นะครับแล้วก็จะเป็นโซนไปรษณีย์โซน ธนาคารอยู่ตรงนี้ นะครับ นะฮะก็ ให้ชมบรรยากาศกันเนาะครับแล้วเดี๋ยวเราตรงนี้จะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปทางสำนักคอมพิวเตอร์นะครับ สำนักคอมพิวเตอร์ก็อยู่ ซ้ายมือเหมือนเดิมนะครับ วนไปนะครับถ้าตรงตรงขึ้นไปทางนี้ก็จะไปเจออ่างแก้วเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายไป ทางหอสมุดเนาะ หอสมุดคณะสังคมอะไรอยู่ตรงนั้นนะครับ นะครับตอนนี้มช.ก็จะมีรถนะครับรถเล็กๆรถไฟฟ้าเล็กๆนะครับวิ่งให้บริการเหมือนเหมือนเป็นรถ รถโดยสารประจำทางภายในมอเนาะสำหรับคนที่ เข้ามาแล้วไม่มีรถนะครับก็สามารถใช้บริการได้นะครับ ข้างในก็เป็นรถแอร์นะครับนั่งสบาย นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นวงเวียน ซ้ายมือก็เป็นภาควิชาธรณีวิทยานะครับ ขวามือก็เป็นคณะสังคมศาสตร์ สหกรณ์นะฮะแล้วซ้ายมือที่จะจะถึงนี่ก็เป็น สำนักหอสมุดนะครับ สมัยก่อนนี่จะค้นคว้าอะไรก็ต้องมาที่นี่ใกล้สอบนี่นักศึกษาเต็มเลย นะครับก็ ไปตามทางเนาะ มุมนี้ก็ สวยงามครับ ในมช.ของเรา สำหรับใครที่จบที่นี่แล้วไปเรียนที่อื่นนะครับก็ชมคลิปนี้ก็ คิดถึงเนาะ <laughs> ให้หายคิดถึง ครับ ทีนี้มาถึงแยกนี้เราเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายไป ทาง เมื่อก่อนจะเป็น สนามวอลเลย์บอลตอนนี้สนามวอลเลย์บอลก็ รื้อไปแล้วนะครับ เนี่ยถ้าทางถ้าทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็น หอพักนะครับแล้วก็เป็นอมช.นะครับ ส่วนข้างหน้านี้เมื่อก่อนเป็นสนามวอลเลย์บอลเนาะ แต่ตอนนี้เขาเขาเลิกใช้ไปแล้วนะฮะ นะแล้วพอวนกลับมาตรงนี้ก็จะ ตรงไปที่หอนาฬิกาเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ สำหรับคลิปนี้ก็วนให้ดูเป็นรอบเล็กๆเนาะ สถานที่ที่สำคัญสำคัญ นะครับ ซ้ายขวานี่ก็เป็นหอพักนักศึกษานะครับ แล้วก็กลับมาเจอแลนด์มาร์ค สำคัญของมช.นะครับหอนาฬิกา ที่ยืนยงคู่กับมชมานานนะครับ แล้วเราก็จะออก จากมชไปทางประตูวิศวะนะครับ ก็คือถนน ด้านหลังนะครับ ก็ให้ชมบรรยากาศกันไป นะครับ ปัจจุบันนี้มชก็ พัฒนามาโดยตลอดนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบตรงประตูทางออกเนี่ยนะครับ ถ้าแฟนๆท่านใดถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง KANGHOH Channel ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ